แต่จริงในในเรื่องของปศุสัตว์อินทรีย์นี่มันมันอยู่ในวิถีของพื้นบ้านอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าคนไทยเรา เมื่อก่อนก็เราอยู่กับ อินทรีย์ซึ่งต่อมานี่ เอ่อพวกสารเคมีมันก็เข้ามา เอ่อจึงเป็นการช่วยให้เกษตรกรนี่มันมันเพิ่มผลผลิตนั่นแต่ว่าโทษของมันก็ทำให้ผู้ผลิต ผู้บริโภคและก็สิ่งแวดล้อมมันมันเสีย
ผมเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน ซึ่งการเลี้ยงสัตว์แบบ ผสมผสานของผม มันไปสอดคล้องกับในเรื่องของปศุสัตว์อินทรีย์พอดี ผมก็เลยสนใจที่จะ ปรับใช้ การบริหารจัดการในนี้ให้ออกมาในรูปอินทรีย์ให้มากที่สุดเตรียมที่จะมากได้
ตอนนี้เราเราได้ร่วมกลุ่มกันทำอาหารคน โดยใช้ วัสดุท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ และก็ใช้เคมีน้อยที่สุด นะครับ คิดว่าคงจะให้ประโยชน์กับผู้ผลิตเองเราซึ่งและก็ผู้บริโภคเกลือพอประมาณเราก็ใส่น้ำมักครับ น้ำมักนี่มันช่วยในการย่อย ใส่น้ำนิดนึง ให้เกลือละลายให้หมด ทีนี้เราก็ใส่ อาหารอาหารคน มาครับ นี่ใส่สักลิตรครึ่ง อาหารคนนี้ก็มีพวก มีกากปาล์มนะครับมีกากถั่วเหลือง ซึ่งก็มีรำละเอียด มีพรีมิก อันนี้ค่อนข้างจะเปียก นี่เราก็ใส่กากพร้าว กับกากถั่วเหลือง กากถั่วเหลืองประมาณสามลิตรเราก็ จึงเราก็คลาว วิธีการให้กินนะเช่นว่าวันนี้ผมใช้อ่าใช้ต้นกล้วย ใช้หยวก ซึ่งที่นี่เราก็เอาไอ้นี่ เราจะไม่คลาวกับหยวกเพราะว่าถ้าเราคลาวกับหยวกนี่ จะทำให้อาหารนี่มันลงไปอยู่ข้างล่างหมด
สิ่งหนึ่งแต่ว่า ผลตอบแทนที่มีมาอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ในเรื่องของการเอื้อกันระหว่างไม้ผลระหว่างพืชผักต้นไม้ที่อยู่ในฟาร์มผมสามารถที่ให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าได้ปุ๋ยจาก สัตว์ ทำให้ผมนี่สามารถลดต้นทุนที่จะใช้ปุ๋ยเคมีขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้รำสามส่วน ถึงก็ใส่น้ำหมักที่ได้จากลาบเมื่อกี้ไป แล้วก็ ที่กากมะพร้าวไปเลย แล้วก็ตักน้ำไปเลยใส่มะพร้าว คลุกเคล้าได้เลย ถึงอย่างนี้คือการให้กินสด การให้กินสดนี้คือจะเทและตั้งโคนไม้ ซึ่งเขาจะมากิน วันนี้กินไม่หมดก็จะก็มากินต่อ ถึงในนี้ สากสากไอ้ความเค็มที่ลงเรือก็ เป็นอาหารของตนตามไปด้วยในตัว
ผมว่าประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้บริโภคตื่นตัวนะครับ ในการ บริโภค เอ่ออาหาร อินทรีย์นะครับ
จากที่เราได้เปิดขายในตลาดนัดวันจันทร์วันอังคารในในหมู่บ้านปรากฏว่า มีเสียงตอบรับจากชาวบ้านมากในเรื่องของอินทรีย์นี้ หลังจากนั้นเราก็ได้ คิดในเรื่องของตลาดกลางในหมู่บ้าน เชื่อมโยงกับ เครือข่ายต่างอำเภอ ซึ่งมีสินค้า ต่างๆนานาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าด้านปศุสัตว์ด้านแปรรูปปศุสัตว์ จะมาขายกันที่นี้เป็นจุดกลางของจังหวัดสตูล
มาแล้วมาแล้ว